กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ หลังรัฐบาลประกาศผลนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางแอดวิไลครับ ได้ลงคลิปสรุปไปแล้วเมื่อกี้นี้ แล้วบาดนี้ได้โทรพูดคุยกับปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพูนะครับเจ้าของเลขวิ่งเงินล้านนะครับ เข้าตัวเน้นของปูนะครับสี่เม็ดเดียวเต็มๆนะครับ เอฟ ซี ที่โชคที่หมานครับแนวทางเลขวิ่งของปู่ซุ่มเงียบนะครับก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับว่า อ่ะโศกหมันน้ำปูบอนะครับพ่อได้ปูมีกำลังแรงใจนะครับ หาแนวทางครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องกันเอาครับ เดี๋ยวแอดวิไลสิโทรพูดคุยนะครับกับปู่ซุ่มเงียบสดๆกันนะครับ เอฟ ซี มาฟังน้ำกันว่า ปู่ซุ่มเงียบสิปล่อยต่อหวดเลยบอสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะครับอ่าตอนนี้แอดวิไลต่อสาย พูดคุยกับปู่ซุ่มเงียบแล้วนะครับ อ่าครับนี่ครับต่อสายพูดคุยกับปู่
เจริญพร
กราบนมัสการครับปู่
ครับเจริญพรโยมพอวิไล
คือคักคือแน่แถละปู่ขึ้นมาต่ำคักแน่แท้สี่ เลขวิ่งเงินล้านเฮา
โอ้ย ที่ให้หัวเราะนี่ที่ให้ร้องไห้ก็บ่ต่างกันจักเท่าใดที่ดีใจก็ดีใจ
ครับ
เรื่องที่ให้ที่หัวโอ้ยยอมรับสองตัวมันหลุดแต่เลขวิ่งนั่น อืมพ่อได้ยืดอกแน่จักน้อย
ปู ปูครับ
ครับ
ถ้าชุดสามตัวนั่นถ้า เอฟ ซี ตัดเลนเป็นเพิ่นสิหมานได้ปูเพราะว่าชุดสามตัวปูให้แค่สองชุดมันมีสี่สี่เก้าได้ปู
อ๋อสี่สี่เก้ากับหก อ๋อกับเออแม่นสี่สี่เก้ากับสี่หกเก้า
ครับมันมันสิมีแค่สองชุดแต่ว่าชุดที่ผมว่าเป็นหยังคือผมคือบอกชุดสี่สี่เก้า ถ้าผู้ถ้าผู้ช่ำช่องเอาง่ายๆปู
อืม
ก็สี่สี่
จักสิว่าจังใดเนาะผลประกาศแล้วเนาะเดี๋ยวผู้เพิ่นที่อันนี้เพิ่นที่อันนี้เอา
ครับ
อันใจบ่โสดาดอกเว้าดีก็เป็นให้เด้
กับกับว่าว่าปูอันนี้เฮาเฮาพูดคุยให้ เอฟ ซี ฟังหั่นนะให้ให้
อืม
บอกง่ายๆให้ให้ห้าลังเทียให้ให้ให้จอมยุทธมีกับบีขึ้น
อืม
คำว่าจอมยุทธมีกับบีก็คือชุดสามตัวน่ะมันสามารถตัดตัดหน้าตัดท้ายได้แม่นบ่ปู
อ่า
เอออธิบาย
บัดนี้
ครับปู
บัดนี้อันที่กำลังคุยกันกับแอดมินเป็นอยู่นี่ เอฟ ซี
ครับ
ผู้เป็นฝ่ายโทรมาหาเพิ่นบอกเพิ่นเฝ้า ปล่อยแนวทางตัวเลขเลขวิ่งเลขเด่นของปูออกมาก่อนก่อนที่อีหยังที่เขียนต่างๆจะตามมาก่อนที่มีโตตรงกันหลายกว่านี้ เพิ่นตรงของโตยังรู้สึกดีเพราะว่าโตไปตรงของเพิ่นเด้
ครับปูแม่นครับปู
มันก็คนละสูตรนั่นละอาจจะเป็นสูตรเดียวกันหรือบ่เฮากับบ่ประจักษ์ อ่ะนะ
ครับปู
งวดหน้าออกวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ด
ก็สิบ่สิบหกบ่ปูเพราะว่าเขาย้อนมามันแตะเก้ากับสิบหกนี่เนาะปูเนาะหรือจังใด
มกรา เออเอา อ่า อ่าสิบหกมกราสองห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับน่าสิเป็นสิบหกล่ะปู
เอาวิ่งก้อนไผ่ไปก้อนหมู
ครับปู
แล้วก็สิไปนั่งถาหมูที่ขึ้นล่ะ
ผู้ใดสิมาน้ำกลน้ำหลังก็ได้ที่ปู
อ่าตรงกันก็ดีใจยินดีต้อนรับล่ะ
ครับปู
บ่ได้เป็น เพื่อป้องกันความข้อหากันเลขตรงกันกับว่าไปต่างๆหน้าหน้าเด้
ครับมื้อนี้เฮาสิมาปล่อยเลขวิ่งเงินล้านเลยแม่นปูที่เว้าอยู่นี่
ไม่ออกมาก่อนล้นแล้วทำขอดก่อนเลย
โอ้ครับเอาหลังรัฐบาลประกาศผลยังบ่ถึงชั่วโมงนะครับแนวทางเลขวิ่งเงินล้านของปู่ซุ่มเงียบ
เออ เราก็
ปูสิปล่อยทันทีเลย
เราก็ที่ฟัน ที่ที่วิ่งที่ฟันไว้แล้วก็เอาเลขสามตัวหางเดียวฝากไว้ปิดบอร์ดไปก่อนเราตั้งมาลงเจาะลึกเชิงละเอียดคลิปหน้า
ครับ
ตอนนี้มาทำกันทำ เขาเรียกว่ามาลงทะเบียนติดบอร์ดไปก่อน
อืมครับปู
ครับเลขวิ่งสองตัวมาตัวบนบวกลางชั่วล้านเปอร์เซ็นต์
ครับปู
มาให้เห็นแน่นอน
เอาครับ เอฟ ซี มื้อนี้ถือว่า ปู่ซุ่มเงียบบ่รอช้าจวดจาดฟาดยาวให้เลยเอาปูเลขวิ่งลื่นล้านเฮาปู
เจ็ดกับแปด
เอาครับ เจ็ดกับแปดนะครับ เอฟ ซี ปูฟันมาแล้วเลขวิ่งเงินล้าน
ว่า วันนี้ สามตัวหางเดียวฝากไว้ติดบอร์ด
ครับปู
แปดเจ็ดสอง
ฝากคู่เดียวเนาะปูเนาะ
ฝากไว้หางเดียวไว้มังก่อนข้างเติงนี่นะ
แปด เจ็ด สอง
อ่าสิบท่านตัดให้
ครับเลขวิ่งเงินล้านเขาก็คือ
แต่ว่าเลขวิ่งเนี่ยเลขวิ่งนี่เลขวิ่งนี่ที่ว่องไว้เลย
แปด แปดกับเจ็ดเนาะปู
แปดกับเจ็ด
แปดกับเจ็ดแม่นบ่ปู
เป็นเรื่องบนล่างแต่ว่าเน้นบน
แปดเจ็ดนะครับเลขวิ่งเงินล้านงวดนี้ได้แปดกับเจ็ด
เป็นทั้งบนล่างแต่ว่าเน้นบน
ครับกระบอล่อคือเก่าปู
อ่าบอล่อ
ครับแต่ว่าหนักไปทั้งบน
งวดวันผ่านมา งวดที่ออกมือนี่ก็ยังบอกไว้ว่าสี่กับหนึ่งเน้นสี่เพชรเดียวเน้นบนมันบอก
หนัก ครับปู
อืมงวดนี้ก็ที่ว่าอีก เจ็ดกับแปด เน้นบนฟันเม็ดเดียว เจ็ด
วงกลมไว้เลยบ่ปู
ว่องไปเลย
โอ้ซ้ำซ้ำกันกับงวดสี่นี่นี่ปูงวดที่ผ่านมา
บอลลี่ล่อบอลลี่ล่อ
วงกลมไปที่เจ็ดเลยเนาะปูเอา เอฟ ซี เตรียมแคปหน้าจอเดี๋ยวแอดวิไลเสียให้แคปหน้าจอ
อ่า บอลลี่ล่อเลยวงไปเลยสำหรับเลขวิ่ง
ครับ สุดสามตัวปูยังยังสิบ่ตัดให้นะครับ เอฟ ซี บอกง่ายๆก็คือ
ชุดสามตัวสีบ่แยกสีบ่ตัดให้เคลียร์เอามาข้างบอร์ดไว้ดีกว่า
ครับ
แต่บ่ได้หมายความว่าสิ่งนี้เท่านี้อาจจะเพิ่มมาอีกสักตัวบ่ก็บ่ทราบบ่ท่านได้รู้ได้ตอนนี้ เป็นการมารายงานโตไว้ก่อน ดังสถานการณ์ฉลองปีใหม่ของญาติโยมหรือว่าต่างๆภาค อ่าส่วนภาคแถวผู้บริหารบ้านเมืองตกไปต้องงบไปเข้าสู่สภาวะปกติเฮาสิมาพบพ้อกันอีกคลิปนึง
ครับปู
ส่วนเลขวิ่งเน้นไว้ฟันไว้นักบนเน้นบน
ครับปู
ก็คือ
เอากับปู
เจ็ด
ฮัลโหลครับปู
อ่า ฮัลโหลยูยู
โอ้สัญญาณชัดเจนอยู่เนาะครับ
อ่า
อ่า ก็เลยอยากถามปูว่า มื้อนี้ให้สามตัวชุดหนึ่งแล้วก็แค่กับเลขวิ่งเงินล้าน
แมน
เรายังจะไม่ประกบคู่ใดๆทั้งสิ้น
ยังจะไม่ออกตัวเยอะ
โอ้ครับเอา
ยังจะไม่ ตัดให้ทั้งสิ้นยัง คือว่าง่ายๆเอามาขึ้นบอร์ดไว้ที่พ่ท่านได้ตัดคู่มันตัดบ่ยากบอกเลขสามตัวนั่นน่ะจับคู่สองตัวนะ
แม่ แม่นครับปูแล้วก็
อ่า
ถือว่าชัดเจนเลขวิ่งเงินล้านปูวงกลมให้พร้อมนะครับ เอฟ ซี ก็คือวงกลมไปที่เจ็ดเม็ดเดียว
อืม
เอาครับกระลั่นตีได้เด้อครับยี่ห้อนี้ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวลำพู ปล่อยก่อนหมู่หลังรัฐบาลประกาศผลยังบ่ทันได้ถึงสี่สิบห้านาทีอยู่ปู
มีข่าว เราก็ เราก็มีข่าวดีว่าให้ เอฟ ซี ฟัง
ครับปู
เป็นความจริงก็ล่ะที่มันเกิดขึ้น
ครับเบาเลยปู
มีคุณโยมมีมีคุณโยมครูสามีภรรยา ผู้ได้บอกแนวทางเลขวิ่ง ฟันเม็ดเดียวให้ท่านทั้งสองนี่เป็นหางวดติดกันซ้อนๆตีงวดติดตีงวดที่ผ่านมาเน้นเม็ดเดียวให้ข้าเจ้า
ไอ้
ช่วยวิ่งสักแสนที่มั่นใจเม็ดเดียวมันว่า
ครับปู
เจ็ดเม็ดเดียวห้าเม็ดเดียวสี่เม็ดเดียว อืม
โอ้เป็นเป็น
แต่ว่างวดของเมื่อนี่งวดของเมื่อนี่ของวันที่สามสิบธันวาบอกข้าเจ้าทิ้งทวน
ครับ
คุณโยมช่วยทิ้งทวนเลขสี่เม็ดเดียววิ่งไปสักล้านเดียวว่าก้อนผลประกาศด้วย
อืม ขอถามหน่อยปู
ช่วงบ่าย
ครับปูขอถามแหน่ว่าผัวเมียคู่นี้เพิ่นเพิ่นเป็นคนไทยเฮานี่บ่อยู่ในเมืองไทยนี่บ่หรืออยู่ไส
คนไทยในต่างแดน
โอ้เพิ่นอยู่โอ้คนไทยแต่ว่าไปอยู่ต่างแดน
อืม
โอ้
บ่ขอเอ่ยนามเอ่ยนามบ่ได้
อ่าครับบ่
แต่เป็นเรื่องจริง
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่เอ่ยนามโอ้แต่ว่าคนไทยไปอยู่ต่างแดนแม่นบ่ปู่
คาดว่าคิดว่านะนะคิดว่า
ก็ ก็หมายความว่าเขาเจ้า เขาเจ้าได้น้ำปูนี่คือเลขวิ่งเงินล้านนี่ได้ได้สี่ห้างวดแล้วติปู่
นี่เรางวดที่หาซ้อน
โอ้งวดที่ห้าติดนี่ก็คืองวดสามสิบ
แล้วก็ฟันแล้วก็ฟันเม็ดใดมาเม็ดนั้น
แม่นครับปู่ ถ้าผมจำบ่ผิดเลขวิ่งเงินล้านเฮานี่ ปีหกหกนี่หลุดพ่อสามเที่ยอยู่บ่ปู่ ผมก็บ่ได้เขียนสถิติ
พ่ออยู่ พ่ออยู่พ่ออยู่ยอมรับว่ามีหลุดบ้างแต่ว่าเดินต่ออยู่จนฮอด ปิดประตูบานสุดท้ายใช้ปีเก่าเลยก็คือเลขสี่นี่ล่ะ
ครับ ก็คือวังใหม่ๆหมาดๆบ่กี่
เนี่ย
ยังบ่ถึงชั่วโมงมานี่เนาะปู่
โอ้คันบ่หลุดจักเที่ยมันก็สิเหนือมนุษย์เกินไป
อ่าครับ นั่นก็คือ
แต่ว่าคิดเบิ่งแล้วคิดคิดเบิ่งแล้วเนี่ยหลุดกับเขาเนี่ย มาประมวลกันไง รายได้รายรับหรือว่าประมวลผลงานที่ทำไว้อันใดมันหลายกว่ากันก็เข้าคุณแล้วหลายเบิ้ลบนล่างก็มี
แม่นครับปู่ครับ
อ่า หากบ่ว่าเปลี่ยนศักราชใหม่
ครับ
ปีพศใหม่สูตรที่ใช้ได้คือเก่าบ่อันนี้อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องนึงอยู่เด้
แม่นครับปู่
หลายๆเส้นกะทิ นั่งวิเคราะห์นั่งชมเฮจะเข้าอยู่เด้เสียวๆได้งวดแรกของปีใหม่มันบ่
แม่นครับ แต่ว่าปู่ซุ่มเงียบบ่รอช้าจวดจาดมาแล้ว
บ่รอบ่รอเอาล่วง ล่วงหน้ารวด
อ่ะครับจังใดก็ เอฟ ซี เตรียมแคปหน้าจอเพราะว่าตอนนี้แอดวิไลเขียนไปแล้วเดี๋ยวพูดคุยกับปู่อยู่นะครับแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บเดียวนะครับ ฮัลโหลครับปู่
ยอมรับ เลขอ่ายอมรับเด้อเลขเจาะเลขสองตัวนั่นรู้ยอมรับอันนี้ตามความเป็นจริงได้พูดออกมาว่าก็มี เข้ารบผลประกาศเนาะที่ว่าจังไดบ่มีขอแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นแต่ว่า
ครับ
เลขวิ่งสองตัวมาตัวหนึ่งกับสี่ฟันสี่เม็ดเดียวสอบผ่าน
หลายงวดติดแล้วเนาะปู่
ก็เลยเป็นเหตุให้เฝ้ามาก่อนก่อนคนอื่นที่เข้าใจว่า กูเดี๋ยวของเขามาบ่ของคนนั้นผู้นี้มาตีก็ที่ว่านะ
ครับแม่น
อ่า แล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้นำเด้อพอวิไลห้ามมีผู้ใดผู้หนึ่งโทรมาขึ้นได้ในภายหลังโอ้อยากกันอยากมีนั่น
ครับเดี๋ยวผมสิลงให้ เอฟ ซี ได้ครับปู่
ครับอนุโมทนาพอวิไล
ครับหาไอ้จังสี่นะปู่หาผู้อยากมีเฮ็ดบุญ อ่าร่วมกับปู่ซุ่มเงียบนะครับเดี๋ยวแอดวิไลสิลงเบอร์โทรปู่ให้เด้อครับ เอฟ ซี เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้เดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอแล้วก็ตัวเลขแนวทางพร้อมอ่ะโอเคครับปู่
ขอให้ญาติโยมทุกผู้ทุกคนฉลองปีใหม่ด้วยความ บ่ประมาทเมาแล้วห้ามขับเด้อเจ็ดวันอันตราย
ครับปู่
อ่าคันเมาแล้วอยู่บ้านอยู่เฮือนอย่าขับรถขับลาคันมันสิไปธุระก็ใส่ผู้เพิ่นบ่ บ่เมาบ่ดื่มไปแทนหั่นนะ
ครับปู่
อ่าเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันใหม่หลังจากสถานการณ์เงียบสงบเข้าสู่สภาพปกติเนาะ
ครับปู่
อ่าขอเจริญพร
สาธุครับปู่ เอาครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวแอดวิไลสิให้แคปหน้าจอตัวเลขแนวทางครับ ครับแคปหน้าจอกันเด้อครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ ปู่ซุ่มเงียบนะครับ ปล่อยต่องวดกันเลยนะครับอ่า สุดสามตัวมาฝากมาตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พร้อมครับแปดเจ็ดสอง นะครับแล้วก็เลขวิ่งนะครับได้ แปดกับเจ็ดเด่นไปที่เจ็ดนะครับสำหรับเลขวิ่งเงินล้านนะครับ อ่าถ้าข้างล่างเป็นเบอร์โทรปูเด้อครับเพื่ออยากร่วมทำบุญน้ำปู นะครับ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า หก เจ็ด แปด ห้า เก้าครับเบอร์โทรปูติดต่อปูโดยตรงนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง เก้า หก เจ็ด แปด ห้า เก้าครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาฝากตอนกัน เลขวิ่งเงินล้านปล่อยต่องวดกันเลยนะครับอาสุดท้ายนี้ให้ที่ทางช่องยุดีไม่แห้งไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ